ครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับกับปราโฟกเองนะจ๊ะวันนี้เราก็อยู่ในเกม Terraria นะครับ Terraria นั่นเองเธอจะเรียโอ้ยไม่ใช่18บวกอีกกูโอเค วันนี้เราจะมาทำอะไร แน่นอน หลายคนมีคำถามว่า แร่ สี แร่ใหม่ๆหายากไหนวะ หายากชิบหายเลยทำไมมันไม่หาไม่เจอหาไม่เจอไปขุดตรงนู้นตรงนี้ทีก็ไม่เจอถูกไหม โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาไขข้อสงสัย แต่ก่อนอื่นเลยก็คือเราต้องฆ่าบอสกำแพงแล้วนะอันนี้คือโหมด Hardmode นะเองแล้วก็ต้องมีค้อนอันนี้เนี่ยเห็นไหมสีเหลืองๆผมกดไว้แล้วก็คือ ค้อน Pointy Plum Hammer ผมอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ช่างมัน โอเคนี่คืออุปกรณ์หลักในคลิปนี้ เดี๋ยวเราจะไปลุยกันเลยอันดับแรกก็คือเราต้องหา biome ที่เป็นสีม่วงๆก็คือพื้นที่ที่มันเป็น ไงดินสีม่วงๆอ่ะ โอเคป่ะแล้วเสียง sound เพลงมันจะหลอนๆนิดนึง เดี๋ยวเราจะลองเดินไปหากันดูเลยโอ้โห lag นิดนึงนะครับขออภัย เพราะว่า แรมมันกินไอ้พวก Facebook พวกอะไรมันกินแรมโอเค เดี๋ยวเราจะไปหากันเลยนี่ เนี่ยแหละครับ เห็นไหมมันจะ เสียงอะ เนี่ยแหละครับไบโอมเนี่ยแหละ โอเคโอ้โหตัว งัดก็ได้อะแหละงัดก็ได้แหละเราก็ไม่เคยจะกลัวใครอยู่แล้ว บอสหน้าไหนมาเราก็สู้แต่เราตายก็ช่างมัน โอเคนี่ไงเห็นไหม เห็นไอ พวกแท่นอะไรอันนี้ไหมครับเดี๋ยว ขอปักไฟนิดนึงนะก็จะได้เห็นกันเต็มตา ปักที่ลูกสวยงามเอ้ยอย่าพึ่งไม่ได้แดกกูหรอก ให้กูอธิบายก่อนโอเคมาอธิบายต่อ โอ้ย โอเคไอ้แท่นพวกเนี้ยไอ้มึงอย่าพึ่งมา อย่าพึ่งมามึงอย่าพึ่งมาโอ้โหมากันเป็นฝูงเลย ใจเย็นลูก ไอ้แท่นนี้ใช่ไหม อธิบายไปเลยสู้ไปด้วยอธิบายไปด้วยโอ้โย ไปเลยลุยไอ้แท่นพวกเนี้ยมันจะ เอาไว้คราฟบอสถูกไหมแต่ว่าเมื่อปลด Hardmode เราจะใช้ค้อนนี้เว้ยเนี่ยดูนะเดี๋ยวผมจะใช้ดิวขุด ไม่ได้ครับใช้ดิวขุดไม่ได้เพราะฉะนั้นลองใช้ค้อนดูปอกแป๊กปอกแป๊กนี่เห็นไหม มันจะขึ้นข้างล่างว่า I would has been beset with แล้วก็ชื่อแร่ผมอ่านไม่ออกอันนี้ <coughs> ภาษาอะไรก็ไม่รู้ อันนี้คือมันจะ summon แร่สีชมพูมาให้นะอันนี้คือแร่สีชมพูชื่อนี้ มันจะมีแร่อีกอันหนึ่งเป็น แร่ Palladium มั้งชื่อแร่ Palladium แล้วก็ มี Adamantium แล้วก็ Titanium โอเคแร่พวกนี้จะเป็นแร่ที่สุดยอดมาก แล้วก็เป็นส่วนประกอบหนึ่ง ที่ใช้ ในการเล่นต่างๆชุดเกราะก็จะสวยมากขึ้นโอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปหากันเลยนะก็ ดูซิว่ามันจะอยู่ตรงไหนโอเคเดี๋ยววาร์ปกลับดีกว่าจะเพื่อความรวดเร็ว ป๊าบมาแล้ว โอเคเบื้องต้นนะครับสีของอ้าวสลับอะไรของกูเนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ดูนี่อันนี้คือแร่ Palladium ore นะครับซึ่งมันจะเป็นอย่างนี้เมื่อตีแล้ว เห็นไหมอันนี้มันจะคล้ายๆ copper แร่ Palladium เนี่ยจะมีลักษณะคล้ายๆ copper แต่ว่า copper เนี่ยจะเป็นสีที่อ่อนกว่าสีนี้มันจะเหมือนไฟเลย มันจะออกสีส้มๆประกายเหมือนพระอาทิตย์อะครับแล้วก็อันนี้แร่แพลตินัมนี่ จะเหมือนแร่อะไรนะ lead มั้ง lead oil lead oil นี่จะเป็นออกสีฟ้าๆนิดนึงแต่ว่ามัน จะเทาๆแต่อันนี้มันจะเป็นสีเหมือน ดำๆเงาๆอ่ะดำๆวิบๆวับๆเป็นเงินหน่อย เหมือนเอาสีดำมาผสมกับ แร่เหล็กอ่ะมันจะเป็นสีเงินใช่ไหมนั่นแหละแบบนั้นเลย อันนี้จะเป็นแร่ที่โดดเด่นมากก็คือสีชมพูสีชมพูประกายด้วยครับ ก็คือหาง่าย และที่สำคัญเมื่อเราปลดอันนี้ใช่ไหมขาดไม่ได้ก็คือนี่เลย อะไรอะ Spelunker Poison นั่นเองหรือ ที่เราเรียกว่าเปิดตาเบิ่งแร่โอเคโอ้โหชื่อเหี้ยมากกูคิดได้ไงนี่ เมื่อเราใช้อันนี้ใช่ไหม ความจริงเราไม่ต้องใช้ก็ได้นะเราเห็นแล้วปุ๊บกด มันก็จะมีประกายขึ้นมานี่ครับหน้าตาของ แร่ เหี้ยอะไรวะอ่านก่อนขออนุญาตครับขออ่านก่อนนิดนึงนะ <coughs> ขออภัยครับเสียงนี่ Orichalcum Ore โอ้โหกูเรียกชื่อเขาเสียหมดโอเคไปขุด แร่นี้เป็นสิ่งจำเป็นมากนะครับช่วงแรกก็คือ ถ้าเราหาแร่นี้เจอจะดีมาก แร่นี้มันจะช่วยต่อยอดให้เราได้เยอะมากก็คือ แร่ไอตัวเนี้ยมันจะทำให้เรา สามารถสร้างแท้งเหล็กเข้าใจคำว่าแท้งเหล็กไหมแท้งเหล็กแท้งตีอาวุธอ่ะ <coughs> โอ้ยสเลด โอเค แท้งตีอาวุธ ซึ่งแท้งตีอาวุธแบบเหล็กอ่ะมันจะใช้ไม่ได้แล้วสำหรับแร่พวกนี้คือต้องใช้แร่ที่แข็งแกร่งกว่าเพื่อตีถูกไหม สมมติแร่ที่แข็งแข็งกว่าเหล็กอ่ะตีเข้าไปเหล็กก็หักดิลองจินตนาการดูจริงป่ะจริงป่ะ โอเคเดี๋ยว โอเคสำหรับแร่นี้ก็ หาไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากจนเกินไปเดี๋ยวมึงจะเอาไงกัน โอเคเดี๋ยวเราขุดอันนี้ก่อนนะครับ เพื่อเราจะไปหา Palladium แร่ Palladium โอ้โหโซนี่เป็นสิ่งจำเป็นมากครับสามารถ craft บอสแล้วก็ craft ปีกได้นะครับในโอกาสต่อๆไปผมจะมา craft ปีกให้ดูนะครับแล้วก็ ถ้าผมเล่นจบจริงๆ map ผมให้เลยโอเคนะอดทนรอหน่อย ทำใจรูทไม่ได้จริงๆกลัวเครื่องมันแฮงก์เข้าใจด้วยนะผมทำงานทำอะไรในโทรศัพท์อยู่แต่ช่วงนี้ ไม่อยากเสียมันไปจริงๆ เป็นตัวที่รักมากเลย โทรศัพท์ตัวนี้ โอเค ในโอกาสต่อๆไปอาจจะมีการ cast ในคอมด้วยนะครับก็ฝากติดตามด้วย สำหรับใครที่เห็นคลิปนี้ และอื่นๆนะครับโอเค เราได้ Palladium กับ ผมเรียกว่า Shell Crumb นะ Shell Crumb โอเคนะแร่ Shell Crumb ถ้าหลายคนดูก็ จะรู้จักมาจากผมแร่ Shell Crumb Shell Crumb โอเคนะ เรียกเองเลยมันอ่านยากเหลือเกิน โอเคครับสำหรับแร่ Shell Crumb เนี่ยก็ สามารถ ไปใส่ที่เตาเผาแบบปกติได้เลยแล้วเผาออกมาเป็นบาร์ตัวนี้จะเอาไป craft เป็นแท่งเหล็กอันใหม่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเนี่ยผมเข้าเนี้ยเดี๋ยวผมจะแหลกแล้ว มันเยอะเหลือเกินจริงๆ เมนู craft เนี่ยอยู่ไหนวะ อันล่างหน่อย โอเคถึงแล้วนี่ไงพอ craft นี้ได้ปุ๊บ เราก็จะสามารถมันก็จะปลดที่ craft ใหม่ก็คือ เหล่าอาวุธต่างๆนะครับของ แร่ Palladium กับ แร่ ไอ Shell Crumb ของผมนะครับถ้า ใครสามารถ craft อันนี้ได้แล้วเดี๋ยวผมให้ดู ใช้แร่ Adamantium กับ แร่ Titanium มันจะเป็นต่างสีกันนะผมว่ามันใช้ได้เหมือนกันแหละ แต่มันแค่ต่างสีเฉยกับ ไอเตานรกนะครับเตานรกหาจากไหนหาจากนรกครับ มันจะโดดเด่อยู่บนหอคอยอ่ะก็ไปขุดกันมา สามารถหาขุดได้นะครับโอเค ครั้งนี้เราก็จะมารีวิวแค่นี้เดี๋ยวเราจะไปคราฟของกันเลยดีกว่าไปกันเลยขออนุญาตตัดคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมก็กลับมากันอีกเช่นเคยนะครับอยู่ในเกมแล้ว อันนี้เป็นฝนอะไรวะเนี่ย อ๋อฝนธรรมดานะครับโอเคนึกว่าฝนกรดไปเจอมาฝนกรดกูนี่อึ้งเลย โดนไปทีเลือดนี่หวบหวบเลยเดี๋ยวขออนุญาตนะครับหลีนิดนึง หูกูจะแตก ตายแล้วไป นี่แน่ ไหนมีแร่อีกไหมให้เขาหน่อยจี นี่ไงแร่อ๋อนี่ผมคราฟไว้แล้วเป็นไง แล้วก็เมื่อเรามี อะไรวะเดี๋ยวขออภัยนะครับแป๊บนึง นี่เมื่อเรามีสามารถคราฟแร่อะไรต่างๆแล้วนี่เห็นไหมมันจะเป็นตามสายเลยเว้ย ก็คือ ถ้าเราเอา damage ใช่ไหม damage อยู่ไหนวะ เอาหัวหมวก damage melee damage เนี่ยมันจะเป็นสาย damage ไปเลย แต่ถ้าเราเอาหัวแบบนี้มันก็จะเป็นอีกสายหนึ่ง หัวนี้ก็จะเป็นอีกสายหนึ่งแล้วแต่ชอบครับ ไม่ชอบก็แล้วแต่ โอ้โห เฮ้ย บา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  banana เอ้ย นี่มัน minion นี่ว่า banana กู อยู่ไหนวะ มีปะโอ้ไม่มีว่ะ เซ็งเลย มีโทรโข่งอันเดียวเอง โอเค แร่อยู่ไหนวะ แร่มาครบยัง โอ้ เป็นร้อยเลยแร่ ไม่ธรรมดาจริงเอ้ยข้ามมันก่อน ย่อ ย่อ มาดิ เจิงจริงจงจริง มา เรียบร้อย โอเค เดี๋ยว เฮ้ย อ๋อ ทั้ง stand โห ตกใจนึกว่า Titanium เฮ้ย เดี๋ยว อ๋อ โอ้โห ที่คราฟหายเมื่อกี้กูนี่อึ้งเลย อึ้งเลยยง เฮ้ย อันนี้มันคืออะไรอะ iron bar อ๋อ มัน craft กันอย่างนี้ได้เลยเหรอ โห เกรียนว่ะ ต่อไป craft ได้ไหม craft โอ้ย เฮ้ย อันนี้ใช่บอสลูกตาคู่เปล่าอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเราคลิปหน้าเรามาสู้กับบอสลูกตาคู่ดีกว่าครับผมไปดูพี่คนหนึ่งนะครับ มิสเตอร์แคสเตอร์เกมอะไรเนี่ยแหละ เขาบอกว่าถ้าเราสามารถฆ่าบอสลูกตาคู่ได้แล้ว ไอเนี่ยมันจะขายนี่เราเว้ย ขายไอ้นี่ขายไหนแล้วลูก ขายปีกให้เรา ใช่แล้ว แต่ก่อนอื่นเราขอแบบ full team ว่าแบบ full HD กดไปเลยครับ กดค้างไปเลยพูโอ้โห เครื่องค้างด้วย ไม่ได้กดค้างนะ เครื่องค้างด้วย เอาใหม่อู้ยผาเจ๋งเว้ย โอ้โห กู50อัน บาติโท ซื้อ ไม่ใช่ซื้อดิ ถุย มานี่มาทางสแตน ขอหน้าไม้สักอันได้ไหม นี่ เราไม่เอาธนูแล้ว เราเอาหน้าไม้แทน มันมีสาย summon ป่าวะ ไม่มีนะ เอาเป็นอันนี้ดีไหมอ่ะ อันนี้มันก็ดีอยู่แล้วนะ ดาบเราอะ ดาบมัน ดาบเรา50 damage เลย เดี๋ยวผมลองไปตีบวชไหม ถ้าลองไปตีบวชก็น่าจะได้อยู่ เอานี้ด้วย หน้าไม้ เดี๋ยวเราจะเอาของไปเก็บแล้ว ได้เวลาปลดระวางแล้วเพื่อน นายไม่ควรจะอยู่ต่อไปแล้ว หมดยุคของนายแล้ว เดี๋ยวเราจะไปหาไม้กันด้วยนะ เดี๋ยวต้องมาทำแท่นบูชาชุดอีก แม่งเอ้ย มันเกี่ยวไหมเนี่ย มันเกี่ยวเรื่องไหม เดี๋ยว หัวหาย หัวกูหาย อ๋อ อยู่นี่ โอ้ยเหี้ย โอเคครับ เราจะไม่สาย summon แล้วต่อไปนี้ หมดยุคของสาย summon แล้ว ลองถอดชุดไหมถอดชุดแล้วเนี่ย พอประมาณพื้นที่3ช่องโอเค ปั๊บโอ้ยโอ้โหหัวโตก่อน เฮ้ยตัวเธอโคตรเท่กระทิงโอ้โหโคตรแรงอ่ะตีดูดเลือดด้วย แจ่มครับอย่างนี้ ตีดูดเลือดครับ โอเคโอ้โหชุดแม่งแจ่มจริงๆเดี๋ยวขอลองไป ลดเลือดก่อนโอ้โหมีการแบบอ่อยเหยื่อปะอ่อยเหยื่อ ไอ้เหี้ยมันไกลว่ะช่างมัน <coughs> ชุดมันเท่ปะ ขอลดเลือดหน่อยโอเค เดี๋ยวลองดูดิ เนี่ยโอ้โหรีเจนเลือดอย่างไวอ่ะ ชุดมันจ้าบจริงๆครับ ลองต้องลองจริงๆต้องลอง โอเคเดี๋ยวเราขอทำอะไรวะขอจังเลย อันนี้เก็บ หมดยุคละมันหมดยุคละ โอเค นะนี่มันเป็นยุคของดาบนี้ กับอันนี้ อ้าวเฮ้ย กล้วย กล้วยมากครับกล้วยมากโอเค อันนี้ใช้กระสุนอะไรอ่ะอยากจะรู้ อ๋อใช้ธนูเหมือนกันแต่แรงกว่า เป็นเท่าตัวเป็นไงล่ะเจ็บ โอเค เดี๋ยวขอแคะกระปุกแป๊บหนึ่ง แคะกระปุกมาเลยครับเราจะไปตีบวกกัน ชุดมันตีบวกได้ป่าวะเออใช่ผมยังไม่เคยลองเลยนะ วิธีตีบวกก็เคยรีวิวไว้แล้ว มานี่ทิกกี้นะ ชื่อทิกกี้ เราจะเอาชุดไปตีบวกโอเคเดี๋ยว ทำไมชุดกูดูแลดูโทรม โอ้โหไม่แล้วไม่ อย่ากดอย่างนี้นะแบบอย่ากดแล้วปล่อยนะต้องมาตรงนี้นะกดครับ37 48ลองเอาใหม่เจ๋งไหมเฮ้ย50โหโคตรแรงโคตรแรงอันนี้แหละครับตีบวกได้ละ เอาให้ตังหมดเลยฮะตังหาง่าย49โอ้โหโคตรพ่อโคตรแม่เถื่อนมาเอาครับ เฮงจริงๆนะเฮงเฮงมากเดี๋ยวลองตีบวกชุดอ๋อตีบวกชุดไม่ได้นั่นเอง โอเคไม่เป็นไรช่างมัน อย่ากดขายนะลูก กูตาเหลือกเลยนะกูหาตาเหลือกแล้วเนี่ยเกรงใจกูด้วย อ๋อกางเกงยังอยู่โอเคโอ้โหได้ โหและเร็วกว่าเดิมมาดู โอ้โหอย่างเดอะแฟต บอกเลยเดอะแฟต ตีดูดเลือดกูไม่เคยกลัวแล้วคราวนี้กูตีดูดเลือดมึงเอาเลยมึงเอาเลย ดูด้วยโอ้โหเลือดแม่ง regen อย่างไวบอก แจ่มจริงๆครับสำหรับแร่นี้ ดูโอ้โหเป็นไงดูการจากการยิงเนี่ยตับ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 เป็นไง เสียงสุดยอด โอเคเราก็มารีวิวกันเท่านี้นะครับ เอาไปลองกันเองแล้วกันนะโอเคบ๊ายบายครับ
แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยครับ ขอบคุณครับ